สวยงามมาก สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Tongio Food ช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารนะครับไม่ต้องเรียนทำอาหารไม่ต้องทำอาหารเป็นมาก่อนก็สามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะครับต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทางบ้านขอมานะครับที่บอกว่าทางบ้านเนี่ยทางบ้านจริงนะครับเพราะว่าอาโกผมเป็นคนขอมาเองนะครับเมนูนี้เมนูง่ายๆในวันนี้เราจะขอเสนอเมนูลาซานญ่าซอสเนื้อนั่นเองครับ
Okay.
เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปดูวิธีการทำเราเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลย สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปของเราเป็นครั้งแรกนะครับก็อาจจะงงว่าไอเมนูนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่าเราทำเป็นตอนต่อเนื่องนะครับเพราะว่าลาซานญ่าเนี่ยมันต้องมีซอส basic ที่จะต้องรู้จักอยู่2อย่างนะครับ1ก็คือ Béchamel sauce นะครับหรือซอสขาวนะครับก็ผมเคยทำอย่างละเอียดไปแล้วนะครับในเมนูที่เป็นผักโขมอบชีสนะครับส่วนซอสที่2เนี่ยที่ต้องใช้ก็จะเป็นซอสสีแดงที่เป็นซอสเนื้อหรือ Bolognese sauce นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ทำแบบละเอียดไปแล้วนะครับในตอนซอส Bolognese นะครับเดี๋ยวทั้ง2ซอสเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างละเอียดเนี่ยแปะที่ลิงก์ด้านล่างไปให้นะครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปสำหรับคนที่ดูทั้ง2ตอนนี้มาแล้วนะครับไปดูส่วนผสมกันก่อนเลย อย่างแรกนะครับก็จะเป็นเส้นลาซานญ่านะครับวันนี้ผมจะใช้วิธีเอาไปต้มนะครับให้เขามีความอ่อนนุ่มก่อนนะครับตามข้างซองเนี่ยจะเขียนว่า4นาทีนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำมันมะกอกทาแล้วก็พักเอาไว้นะครับซอสที่จะประกอบร่างกันนะครับแน่นอนอย่างที่บอกซอสแรกก็จะเป็นซอสเบชาเมลนะครับก็จะมีนมมีแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เนยในอัตราส่วนเท่ากันนะครับแล้วก็ผงลูกจันเทศนะครับ ส่วน Bolognese sauce วันนี้ผมจะเอามาจากตอนที่แล้วนะครับที่ผมทำเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าวันนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับอย่างละเอียดถ้าใครอยากรู้ก็กดลิงก์ได้เลยนะครับของท็อปปิ้งก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสเพื่อความเยิ้มนะครับแล้วก็พาเมซานชีสเพิ่มความเค็มนัวอูมามินะครับแล้วก็แต่งหน้าสีเขียวด้วยพาสลีย์นะครับใบหยิกซอยโรยข้างบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ เหมือนเดิมนะครับวิธีการลวกเส้น pasta นะครับน้ำเดือดปุ๊บเราจะใส่เกลือพอเกลือ ละลายแล้วเราค่อยเริ่มใส่ เส้นไปนะครับโอเคครับใกล้4นาทีแล้วนะครับผมจะเอาเส้นขึ้นแล้วครับไปพักไว้บนจาน นี่ครับ จานนี้ผมทาน้ำมันมะกอกเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เขาติดกัน แล้วเดี๋ยวผมจะโรยน้ำมันมะกอกอีกทีหนึ่งนะครับ เทน้ำมันมะกอกนะครับ เพื่อให้เส้นเขาไม่ติด แล้วเดี๋ยวคลุกเขานะครับนิดนึง ต่อไปทำซอสขาวนะครับ อย่างแรกใส่เนยไปก่อนครับ ไฟเบานะครับ เบามากๆ เพราะว่าเนยเขาจะ ไหม้ง่ายนะครับ เราจะเริ่มจากการทำรูก่อนนะครับ ก็คือเอาแป้งไปผัดกับเนยละลายนะครับ ในปริมาณเท่ากัน แป้ง 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เนย 2 ช้อนโต๊ะเท่ากันนะครับ ผัดจน ให้เขาเข้ากันดีครับ โอเคครับ ผัดจนเข้ากันประมาณนี้นะครับ จะทยอยใส่นมไปนะครับ เหมือนเดิม นี่ครับ เราจะได้ซอสขาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ผงลูกจันทร์นะครับ ขั้นตอนนี้จะขูดพาเมซานใส่ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตอนประกอบร่างกับลาซานญ่าครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ซอสขาวของเราพร้อมประกอบร่างครับ มาประกอบร่างกันครับ ผมจะใส่ ถ้วยใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองข้างล่างด้วยซอสเนื้อก่อน บางๆไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ติดกับข้างล่างนะครับ แผ่นแรกนี้ก่อน ซอสขาวของเรา ขูดชีสครับ เสร็จแล้วครับ 1 layer นี่นะครับ ชั้นแรกของเรา เราจะทำแบบนี้นะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ว่ากี่ชั้น มาประกอบกันต่อเลยครับ ชีสครับชั้นสุดท้ายแล้ว เมนูนี้เด็กๆก็น่าจะชอบนะครับ แล้วก็ให้เขามามีส่วนร่วมทำตอน ประกอบร่างตรงนี้ก็จะสนุกมากเลยนะครับ ให้เด็กๆลูกๆหลานๆทำที่บ้านช่วยกัน สุดท้าย จะเอามอสซาเรลล่าชีสนะครับ โรยให้เยอะๆเลย ท็อปปิ้งมอสซาเรลล่าเสร็จแล้วผมจะตบท้ายอีกสักหนึ่งทีนะครับ ด้วยพาเมซานชีสขูด เพื่อเวลาเรา อบมาแล้วเนี่ยมันจะได้ความ เกรียมของพาเมซานแล้วก็ความยืดของมอสซาเรลล่านะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ เราวอร์มเตาอบกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันครับ โอเคครับ เราวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะเอา ลาซานญ่าของเราไปอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าแล้วก็เสิร์ฟกันนะครับ น่ากินมาก โอเคครับ ออกจากเตามาแล้วสวยงามนะครับ มีความเกรียมๆข้างหน้านะครับ ตามที่เราอยากได้ เราก็จะแต่งหน้าครั้งสุดท้ายกันครับ เหมือนเดิมนะครับ ใส่ตามความอ้วนไปเลย อ้วนมากใส่มาก อ้วนน้อย ใส่น้อย ลาซานญ่าซอสเนื้อพร้อมเสิร์ฟครับผม เรามาลองตัดเสิร์ฟกันนะครับ เช็คขอบๆกันว่ามันติดไหม โอเค โอ้เป็นชั้นๆนะครับอุ้ยติด มาแล้ววางก่อน ชึบ โอเค นี่นะครับ ลาซานญ่าของเราเสร็จแล้ว ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ เราจะมาชิมกัน ดูครับเป็นชั้นๆเยิ้มๆ กินแล้วนะครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับเพื่อนๆ ความเป็นชั้นๆ ความเป็นชีส แล้วก็ความเป็นซอสเนื้อของเรามาครบ กินอีกคำหนึ่งครับ อร่อยจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ลาซานญ่าซอสเนื้อเหมือนจะยากแต่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าดูช่อง Tongio Food แล้วก็ทำอาหารทำตามกันได้ง่ายๆเนี่ยก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์นะครับ ก็สัญญาว่าจะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับ มาให้ดูกันทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวไปกินลาซานญ่าซอสเนื้อก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ